นี้อัปเดตราคา iPhone มือ 2 ทุกรุ่นมาฟังกันเลย เพิ่งปรับราคาเสร็จเมื่อกี้ จะบอกว่าราคา iPhone มือ 2 แท้ศูนย์นะครับ ไม่แกะไม่ซ่อม ถ้าแบตเสื่อมเนี่ย เปลี่ยนแบตเตอรี่ไทเส้นได้ด้วย ทุกเครื่องรับประกัน 3 เดือน ราคาถูกพิเศษนะผมนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมาฟังเลย iPhone 11 8,000 iPhone 11 Pro 9,000 iPhone 11 Pro Max 9,900 iPhone 12 mini 7,500 iPhone 12 9,500 iPhone 12 Pro 12,500 iPhone 12 Pro Max 14,500 iPhone 13 mini 9,900 iPhone 13 12,500 iPhone 13 Pro 15,900 iPhone 13 Pro Max 18,900 iPhone 14 14,900 iPhone 14 Plus 17,900 iPhone 14 Pro 29,000 iPhone 14 Pro Max 23,900 iPhone 15 16,900 iPhone 15 Plus 19,900 iPhone 15 Pro 23,500 iPhone 15 Pro Max 29,900 iPhone 16 22,500 iPhone 16 Plus 27,500 iPhone 16 Pro 29,900 iPhone 16 Pro Max 37,500 iPhone 16e 18,500 เครื่องศูนย์ไทยแท้เดิม ไม่พอใจ 7 วัน คืนเครื่องได้ คืนเงินเต็มจำนวน ถ้าชอบใช้ยาวๆไปเลย ชอบไหมเข้ามาจัดกดหัวใจกดติดตามไป